วันนี้ในอดีต
เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จออกณพระที่นั่งเปี่ยมสุข วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายปิติพงษ์พึ่งบุญ ณ อยุธยา ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าโครงการพระราชดำริฝนหลวง โครงการหลวง โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ และขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยในเรื่องโครงการดังกล่าว